สวัสดีค่ะ ไปกันค่ะ เดี๋ยวเราไปซื้อของกันค่ะ ไปกันเถอะ
はい。
ให้ ไปค่ะ นี่ออกจากบ้านเราแล้วทางนี้ เราเข้าไปซื้อของนี้ประมาณกี่นาทีนะ20ไหม เข้าไปในเมือง
そうだね。
ประมาณ20นาทีนะคะ20นาทีก็เข้าไปที่ซื้อของในเมืองเนาะ เราไม่ได้อยู่ในเมืองนะคะ อยู่ออกมาข้างนอกอีก ก็จะซื้อของก็อาทิตย์ละ1ครั้งค่ะ รอป๊าป๊าหยุดเสาร์อาทิตย์ ถ้าไม่หยุดวันเสาร์ก็วันอาทิตย์ค่ะ เราก็จะซื้อมาตุนไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง ก็พอดีค่ะ ดอกไม้ วันธรรมดาก็จะไม่ได้ไปซื้อของ ก็จะทำงานแบบว่าถ้าช่วงหน้าร้อนแล้วก็ปลูกผักปลูกผลไม้ของเราไป มีงานให้ทำเยอะค่ะ เนี่ยไปเขากำลังเตรียมอันเนี้ยเตรียมปลูกข้าวเตรียม เคลียร์พื้นที่ปลูกข้าวเดือน5นี่ค่ะ จะเริ่มปลูกกันแล้ว เนี่ยค่ะซากุระตรงเนี้ยซ้ายมือ เขาปลูกหลายต้นมากเลยเป็นบ้านของคนเนาะ ดูปลูกเต็มเลย เวลาเขาบานพร้อมกันนี้สวยมากๆเลยค่ะทุกคน บรรยากาศต่างจังหวัดชนบทค่ะทุกคน ดูดอกไม้ทุกคนปลูกดอกไม้น่ารักมากสีสวย ส่วนมากเราจะมาซื้อของใช้ที่เนี่ยค่ะยาโกโดฝ่ามือนี่ค่ะเพราะมันใกล้บ้านเราดี จะซื้อประจำเลยค่ะที่นี่ของใช้เนาะ ของกินก็จะไปอีกที่หนึ่ง ที่นั่นก็จะถูกหน่อยที่ซาวาโดค่ะ พวกเนื้อพวกอะไรเนี่ยจะถูก ที่ในหมู่บ้านเราก็จะมีแบบร้านเหมือนร้านของชำของเราที่ประเทศไทยอะค่ะ มีร้านเล็กๆของเล็กๆน้อยๆค่ะ พวกเนื้อพวกปลาอะไรเงี้ยนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ย พวกผักผลไม้อะไรเงี้ย แต่เราก็ไม่ได้เคยไปซื้อหรอก เคยเข้าไปดูอยู่ มีของเล็กน้อยขายตรงนั้นค่ะ แล้วก็จะมีแบบว่าไอ้ร้านซูเปอร์ค่ะซูเปอร์ชื่อว่าอะไรนะ โยโกมาจิเหรอเขาจะมาทุกวันวันอังคารกับวันศุกร์ค่ะ มาจอดที่ในบ้านเราเลยตรงที่ หน้าที่จอดรถของป๊าป๊าค่ะ เขามาขอจอดวันอังคารกับวันศุกร์ก็จะมีขายพวกข้าวกล่อง พวกข้าวกล่อง พวกของกินของใช้ พวกไอ้ผักผลไม้เนื้อ พวกปลา พวกอะไรเนี้ยค่ะ มีหมดพวกซอสเซิร์ชอะไรอย่างเงี้ย เหมือนรถพุ่มพวงบ้านเราอ่ะ แต่เขาอันเนี้ยรถเขาจัดเป็นระเบียบค่ะ สวย มีแบบว่าเธอยัดได้มาเท่าไหร่ก็ยัดเข้าไปค่ะ ในรถคันเล็กๆคันนั้นเนาะ ที่นี่ก็มีแถวนี้ก็ซ้ายมือนี่คือไปรษณีย์ค่ะ เราจะมาส่งของแถวนี้ อันนี้ก็แมคโดนัลล์เห็นไหมเอ่ยผ่านมาแล้ว แมคโดนัลล์ผ่านไปแล้ว มีซูเปอร์อีกอันนึงซ้ายมืออันนี้ก็ใหญ่ค่ะ เนี่ยของกินของใช้ที่นี่ก็มีเยอะ คาบุคาบุใช่ไหม
ใช่
เออเรียกว่าคาบุเขาเรียกคาบุเนาะ เนี่ยค่ะคาบุ คาบุเซ็นเตอร์ เดี๋ยวแวะซุปเปอร์ไปซื้อโอเบนโตะคนละสักกล่องสองกล่องก่อนค่ะ เนี่ยแซลมอนย่างน่ากินมาก เดี๋ยวกินแซลมอนย่างดีกว่า เนี่ยค่ะเอากล่องนึง และนี่อีกสักกล่องนึง คือเรามาข้างนอกแล้วเราไปหลายที่อะค่ะ ก็พากันเหนื่อย ก็คือก็อยากจะกินอะไรง่าย ๆ คือไปถึงบ้านพากันเก็บของแล้วก็กินโอเบนโตะแล้วก็พากันไปพักค่ะ ป๊าป๊าแกก็กินง่าย ๆ ค่ะ กินอะไรก็ได้ เราก็กินง่าย ๆ เหมือนกัน เนี่ยค่ะ เอานี้อีกสักกล่องนึง ค่ะทุกคนจะพามาซื้อของที่นี่ค่ะ เมื่อก่อนเป็นซาวาโดค่ะ เขาเปลี่ยนชื่อแล้วเป็น DCM ค่ะทุกคนตรงนี้ของถูกค่ะ เนี่ยค่ะ DCM เนี่ยป้ายสีเขียวจะของถูกค่ะ เดี๋ยวเราไปดูไอ้นั่นอะ ที่ตักดินก่อนค่ะ อยากดูดอกไม้แต่ว่าฝนตก โตอ่ะน่ารัก เนี่ยพวกดินพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ เจอแล้วค่ะ ที่ตักดินเนาะ เออ อันเนี้ยใช้ได้เลย ราคาก็โอเคนะคะ 300 กว่า เนี่ยค่ะ ทุกคนผักอันนี้ถูกค่ะ 100 เยน 108 เยนเอง เนี่ยได้มาถุงนึง เนี่ยค่ะทุกคน ถูก 150 เยนเอง เนี่ยเอาไปใส่ลาบหมูเนาะ โอเคเลยราคา เนี่ยดูมันก็หัวใหญ่เหมือนกันนะ เนี่ยผักป๊าป๊าจะแกจะเอาไปทำไอเนี่ยผัดขี้เมาอะค่ะ แกซื้อซอสผัดขี้เมามาจากร้านมูจิค่ะ ร้านมูจิเขาจะมีแบบว่าขายแบบเกี่ยวกับอาหารไทยก็จะมีนะคะ แกจะชอบกินผัดขี้เมา เนี่ยหอมต้นหอมถูกกว่านี้100ผักกาดขาวยังแพงอยู่198 เยนครึ่งหัว งั้นก็อดไว้ก่อน เอาไว้ก่อนยังไม่กิน เนี่ยค่ะ พวกเนื้อเนี่ยถูก เนื้อหมูเนี่ยแพ็คใหญ่นะคะ 700 กว่า ถ้าที่อื่นจะได้น้อยกว่านี้ แล้วก็จะแพงกว่านี้ ที่เนี่ยพวกเนื้อก็จะถูก เนี่ยเนื้อไก่อะไรเงี้ยก็ถูกเนี่ยค่ะ เนี่ยเนื้อไก่เนื้อวัวเนื้อหมูอะไรเงี้ย เนี่ยพวกนี้ก็ถูกหมูบดอะไรน่องไก่ปีกไก่อะไรเงี้ย เนี่ยของพวกนี้เหมือนกัน ราคาใช้ได้เลยค่ะ เนี่ยอันนี้รสชาติก็ใช้ได้นะคะ อร่อย อันนี้ซื้อไปเก็บไว้ก่อน เผื่อวันไหนขี้เกียจหรือว่าเหนื่อยอะไรเงี้ย แค่เอาอุ่นไมโครเวฟก็กินได้แล้วค่ะ สำหรับตัวเองนะ เนี่ยเดี๋ยวเอาพริกแห้งก่อน เอาไปคั่วตำพริกป่น ที่บ้านไม่มีพริกแห้งนะคะ มีแต่ไอ้นั่นนะพริกสด พริกสดแช่แข็ง อันเนี้ยรสชาติเผ็ดดีใช้ได้เลย อันนี้พวกขนมแช่แข็ง เนี่ยไข่แพง แพ็คหนึ่ง200กว่า 228เนี่ยซาบะ ซาบะแช่แข็ง อันนี้ก็โอเคใช้ได้ค่ะ อร่อยเหมือนกัน เขาจะมีรสชาติเค็มนะ ไม่ได้เค็มมาก เขาหมักมาแล้วค่ะ คือเค็มพอดี รสชาติพอดี ราคาก็ถือว่าโอเค อันนี้สี่ตัว สี่ชิ้น สี่ชิ้นเนาะ อันนี้เส้นหมี่ เส้นหมี่นี่ก็อร่อย น่าจะมาจากที่ไทยล่ะค่ะ ไม่แน่ใจไม่ได้ดูสักทีซื้อแล้วก็ไม่ได้ดูว่ามาจากไหน เนี่ยที่นี่ก็มีไอ้นั่นนะคะ มีอะไรนะเส้นก๋วยเตี๋ยว เส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นจันทร์เนาะ อันนี้ก็อร่อยเนาะ เส้นเหนียวนุ่ม เนี่ยค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเส้นจันทร์ พวกซอส พวกน้ำพริก พริกแกงอะไรเงี้ย ของไทยก็มีเยอะค่ะ อันนี้ต้มยำเนาะ เนี่ยพอพวกพริกไอ้พริก น้ำพริกแกงมัสมั่น น้ำพริกแกงเขียวหวาน แกงเผ็ดอะไรเงี้ย อันนี้ก็ซื้อประจำที่เนี่ยค่ะ อร่อยดี ข้าวก็มีข้าวสารเนาะ ข้าวสาร ข้าวสวย ข้าวเจ้า เนี่ยค่ะ มาจากไทย เนี่ยมาม่าก็มีมาม่าก็เยอะ อันนี้ มาม่ารสแกงเขียวหวาน ต้มยำ ต้มยำกุ้ง รสลาบ รสลาบก็อร่อย รสลาบยำยำเนาะ เนี่ยค่ะ มีเยอะมาม่า ยำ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  อันนี้คือพวกแช่แข็ง ผักแช่แข็ง มันแช่แข็ง ฟักทองแช่แข็ง บางทีเราซื้อผักสดมันแพงเนาะ บางทีแบบว่ามันไม่ใช่หน้าของเขา หรือเป็นช่วงที่เขาแพงค่ะ ช่วงหน้าหนาวอะไรเงี้ย เราก็กินผักแช่แข็งได้ ถ้ากินผักสดเราซื้อไม่ไหวเนาะ บางทีมันแพงไป เนี่ยค่ะ บรอกโคลีแช่แข็ง เขาก็มีทางเลือกให้เราเนาะ ถ้ากินสดไม่ได้ก็กินแช่แข็งก็อร่อยเหมือนกัน เนี่ยค่ะ 168 เยนก็โอเค ราคาก็ถือว่าโอเค เนี่ยค่ะ โซเมง หรือว่าขนมจีนญี่ปุ่น อันนี้ก็ไปทำตำซั่วเนาะ ตำซั่วแล้วก็ขนมจีนน้ำยาก็อร่อยเหมือนกันค่ะ มีทั้งราคาถูกราคาแพงแล้วแต่สะดวกเลย อันนี้ก็จะกินราคาถูกหน่อย ก็อร่อยเหมือนกันค่ะ แล้วแต่ความสะดวกของใครเลย อันนี้ก็ของพวกแช่แข็ง น้ำมันหอยอะไรอย่างเงี้ย มาจากประเทศไทยก็มีค่ะ อันนี้ก็ผักรวมแช่แข็ง อันนี้ป๊าป๊าแกจะชอบกินค่ะ เนี่ยผักรวมแช่แข็ง บรอกโคลีแช่แข็งอะไรเงี้ย แกจะไปกินกับน้ำจิ้มกับซอสอะไรของแกนี่นะคะ จะอุ่นไมโครเวฟแล้วก็ไปจิ้ม จิ้มกิน เนี่ยพวก มะเขือม่วง มะเขือม่วงแช่แข็ง พวกเห็ดอะไรเงี้ย แช่แข็งก็มีพวกเนี้ยเยอะ ของแช่แข็งเยอะ ราคาก็จะถูกกว่าของสดหน่อย เนี่ยเอาอันนี้ก่อน มันฝรั่งรสบ๊วย อันนี้ก็อร่อยค่ะ เนี่ยได้ขนมอันนี้มา เนี่ยทูน่า3กล่องก็ถูก200กว่า เนี่ยค่ะ พวกไอเนี่ยซอสผัดไทยที่นี่ก็มีนะคะเนี่ยค่ะ ซอสผัดไทยอันนี้ยี่ห้อนี้อร่อยซื้อประจำเลย เนี่ยค่ะ มาจากไทยแลนด์ แล้วก็มีซอสกะเพรา ซอสกะเพราก็มี แล้วก็เนี่ยอะไรนะ ต้มยำกุ้ง เครื่องปรุง เครื่องปรุงต้มยำกุ้งเนาะ อันนี้ก็อร่อยรสชาติอันนี้ ยี่ห้อนี้ก็อร่อยค่ะ เดี๋ยวไปดูผงชูรส ผงชูรสไปใส่ส้มตำ ถ้าไม่ใส่แล้วมันไม่นัวไม่อร่อยเนาะ แล้วแต่คนชอบ คนชอบใส่ก็ใส่ คนไม่ชอบก็ไม่กินเนาะ อันนี้จะชอบใส่ค่ะ เนี่ยค่ะ วันนี้ก็ที่ DCM ก็ซื้อของประมาณนี้ เดี๋ยวไปจ่ายตังกันค่ะ แล้วก็จะไปซื้อของอีกที่หนึ่ง ไปต่ออีกที่หนึ่งค่ะ
ที่นี่เรียกว่าที่ไหนนะ
ไมดะ
ไมดะ โอเค มาไมเอดะต่อค่ะ คือวันนี้จะไปหลายที่หน่อย เพราะว่าเราได้มาซื้อของแค่อาทิตย์ละ1ครั้งค่ะ ก็ทำให้จบภายในวันเสาร์ ไม่งั้นก็วันอาทิตย์ ถ้าไม่จบเนาะ
เดี๋ยวมาซื้อหัวไชเท้าค่ะ ได้หัวไชเท้าครึ่งหนึ่ง เอาไปทำส้มตำค่ะ อันนี้คือใช้แทนมะละกอได้นะคะ หัวไชเท้าค่ะ คืออยู่ต่างประเทศเนาะ เราหากินมะละกอยาก ก็ใช้อันนี้แทนได้เลย อร่อยเหมือนกัน วันนี้ตั้งใจมาที่นี่ไมเอดะก็จะมาซื้อไข่นะคะ คือที่นี่เขาจะถูกกว่าที่อื่นนะคะ แพ็คหนึ่งก็198เยน ที่อื่น200กว่า 300กว่าก็มีค่ะ อันนี้วันนี้ซื้อ2แพ็ค ไปค่ะ จ่ายตังค์แล้วก็ไปซื้อของใช้อีกที่หนึ่ง
อันนี้มาที่สุดท้ายแล้ว วันนี้ที่เราจะซื้อของ ยาโกโดเนาะยาโกโด
อืม
อันนี้ของก็ถือว่าโอเคไม่แพงนะใช้ได้ไหมเนาะ
อืมใช่ได้
ใช้ได้ เราก็จะไปซื้อหาซื้อของตรงที่มันไม่ค่อยแพงอะค่ะ เราต้องประหยัด ไปค่ะ เข้าไปซื้อของกัน อันนี้ของใช้ วันนี้ก็ไปซื้อของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อกี้ที่ยาโกโดไม่ได้ถ่ายวิดีโอให้ค่ะ พอดีเขามีป้ายบอกว่าห้ามถ่ายวิดีโอห้ามถ่ายรูป ที่ญี่ปุ่นนะบางทีทุกที่ไม่ได้ถ่ายวิดีโอแล้วก็ถ่ายรูปได้นะคะ เราต้องดูป้ายดีๆด้วย ว่าเขามีห้ามอะไรหรือเปล่า ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง Lucky Channel by mama ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ